ครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ของพวกเราทีมงานของดรกรสุขเกษมนะครับกับผลิตภัณฑ์ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาอยู่ที่จังหวัดแพร่นะครับมายืนกับอยู่กับเจ้าของสวนนะครับเดี๋ยวให้คุณพี่ช่วยแนะนำชื่อนิดนึงครับครับ
สวัสดีครับผมครูเปียกหรือครูสลันนะครับเป็นเจ้าของสวนที่นี่เป็น
ครับ
สวนแบบผสมนะครับอยากจะปลูกอะไรตรงไหนก็ปลูกไป นะเพื่อที่เราจะได้กิน ได้ผลผลิตหลายๆอย่างนะครับ อ่าเป็นอ่าครูเกษียณราชการนะครับทีนี้ อ่า อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งอ่าพอดี อาร์ ดี สองห้าหนึ่งก็จะได้มาแนะนำในเรื่องของการใช้สารนะปัญหาของสวนนี้ก็คือ ต้นมะขามปลูกมานานละผลผลิตของเขาก็เริ่มที่จะน้อยลงแล้วก็ไม่ทราบว่าจะทำอย่างไรพอดี ทาง อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ก็มาเยี่ยมชมสวนข้างๆคือสวนของอาจารย์วิ ก็เลยไปเจอเขาโดยบังเอิญ ทางอาจารย์ก็แนะนำเจ้าหน้าที่ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งเพื่อที่จะแก้ปัญหา ได้อย่างตรงจุดครับ
เอ่อที่บอกปัญหาของพี่ตอนเนี้ยที่เราจะให้แก้ตรงจุดปัญหาหลักๆคืออะไรบ้างนะครับ
ปัญหาหลักก็คือต้นไม้โทรมผลผลิตลดลง นะครับแล้วก็ขาดน้ำเพราะว่าที่นี่เป็นที่แล้งที่สูงครับ
อันนี้หมายถึงเจาะจงเฉพาะพืชตัวใดตัวหนึ่งหรือว่าหลายๆอย่างครับ
รวมมาเลยครับก็จะมีมะขามมีมะนาวมีกาแฟ
ครับ
มีส้มอยู่สองสามต้นแล้วก็มีมะม่วงอยู่บ้างนิดหน่อยเป็นสวนผสม
ส่วนผสม
นะครับอย่างที่ได้กล่าวไว้เมื่อตะกี้นะครับ
ก็คือได้รับการเปิดใจมาจากที่มีผู้แนะนำที่เรารู้จักใช่ไหมครับ
ใช่ครับป้านงเยากับอาจารย์วิอาจารย์วินิต
เออ
<laughs> ท่านก็ได้แนะนำมานะครับ
ครับก็คือตรงนี้อย่างปัญหาที่ พี่สรันนะครับอาจารย์สรันบอกมานะฮะก็หลักๆ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งของเรานะฮะมันจะเป็นสารอันดับแรกเลยข้อเด่นเลยก็คือจะเป็นสาร อินทรีย์นะครับปราศจากเคมีเอ่อตัวนี้มันจะเป็นตัว
ครับ
ตัวโปรตีนอะมิโนนะครับไปช่วยในเวลาเราใช้นะใช้ตัวเพียงตัวอย่างเดียวเท่านั้นนะครับก็คือใช้เบ็ดเสร็จก็คือใช้ในเรื่องบำรุงดินนะครับปรับสภาพดินนะครับก็คือให้แร่ธาตุมีการส่งเสริมการดูดแร่ธาตุให้ดียิ่งขึ้นนะครับเสร็จแล้วก็จะไปช่วยเลี้ยงลำต้นส่งสารอาหารไปยังลำต้น
ครับ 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 ครับ
กิ่งก้านใบพวกนี้นะฮะก็จะช่วยโดยภาพรวมทั้งหมดทั้งในช่วยในเรื่องของการป้องกัน
ครับ
ลดการรบกวนของแมลงเสริมภูมิต้านทานโรคตัวนี้นะฮะตัวนี้เป็นตัวหลักๆนะฮะส่วนในเรื่องของ
ครับ ครับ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 
การประหยัดต้นทุนเนี่ยตัวนี้จะช่วยประหยัดต้นทุน
ครับ
เพราะว่าเราสามารถใช้ได้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เนี่ยเพียงอย่างเดียวเลยนะครับ
ครับ
ไม่จำเป็นต้องใช้ สารปุ๋ยหรือสารเคมีใดๆแล้วนะฮะ
ครับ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 ขอบคุณมากครับ
ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวนะฮะ หลังจากนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปทำการผสม อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง
ครับ
ไปให้ชวนอาจารย์สรันนะไปช่วยผสม อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง
ครับ
เพื่อใช้สำหรับฉีดพ่นโดยโดรนนะฮะเป็นลำดับต่อไปนะครับ
ครับผม ครับครับ
จะเป็นการเอ่อเตรียมงานบินโดรนนะครับ ในถังบรรจุนี้นะครับเราได้เติมน้ำเปล่าพร้อมกับใส่ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ลงไปแล้วนะครับ สารเสริมเพิ่มประสิทธิภาพนี้จะทำการ ฉีดพ่นที่โดรนครับของอาจารย์สรันเนาะครับ
ครับผม
ในถังเนี้ยเราบรรจุน้ำโดยประมาณนะครับยี่สิบห้าลิตรนะครับถึงสามสิบลิตรแล้วแต่แล้วแต่ระยะทางในการบิน ในถังเนี้ย จะใช้ อาร์ ดี เนี่ยโดยประมาณ เป็นมูลค่าเท่าไหร่ครับสิบบาท
เออสิบบาท ก็คือตัวถังใช่ไหมหมายถึงว่าน้ำในถัง
ใช่ ครับใช้ อาร์ ดี แค่สิบบาท
สิบบาท
สิบบาทนี่เราควบคุมกี่ไร่ครับคุณใหม่โดยประมาณสิบถึงสิบห้าไร่
ก็ทั้งหมด สิบถึงสิบห้าไร่
ครับ
ครับ
นั่นหมายถึง เรื่องของจุดคุ้มทุนนะครับและประสิทธิภาพ
ต้นทุน ครับ
นะครับผม แล้วก็เราต้องใช้โดรนเพราะว่ามันย่นระยะทางย่นระยะเวลาในการทำงานของทีมงานเรานะครับแต่ถ้าเราใครไม่สะดวกใช้โดรนเราก็ใช้เป้ได้ ว่าส่วนผสมในการใช้เป้ใช้ยังไงครับคุณใหม่
ถ้าส่วนผสมโดยการใช้เป้นะครับก็คืออัตราส่วนตัวนี้เราจะใช้โดยทั่วไปไม่ใช่ขอโทษทีครับตัวใช้เป้เป้ปกติเนี่ยเอ่อถ้าเป็นสิบเป้ขนาดสิบสิบห้าลิตรอ่าก็ใช้
สิบห้าลิตร
อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ประมาณ สามซีซี
สามซีซีแค่นั้น
สามซีซีเท่านั้นนะครับต่อน้ำสิบห้าลิตรครับ
ครับเออใช่น้อยเนาะ ครับ
ครับ
ก็คือใช้น้อยมาก
ครับครับ ครับผม
ครับก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะทำการบินโดรนนะครับเดี๋ยวเราไปดูการปฏิบัติการกันครับผมครับ
ครับ ครับครับ ครับครับ
เดี๋ยวผมอาจจะขอรบกวนอาจารย์สรัน ถ่ายตรงนี้กับผมอีกนิดนึงเดี๋ยวรอให้โดรนให้โดรนทำงานก่อนอีกทีแล้วเดี๋ยวเสียงจะดัง
อ่า ครับได้ได้ได้ครับได้
เสร็จแล้ว
ไปเลยไปเลยใช่ไหม
บินเลยแล้วเดี๋ยวจะพูดปิดตรงสวนตรงนี้อีกทีหนึ่ง
อันนี้มะนาวเหรอคะ
มะนาวครับ
อืม
อยู่ในจุดที่ เริ่มดูแลนะครับของนะครับคุณพี่สรันหรืออาจารย์สรันนะครับที่จังหวัดแพร่นะครับ ก็พี่รันบอกว่า ลองช่วยดูหน่อยซิว่ามะขามเนี่ยมันค่อนข้างที่จะผลผลิตไม่ค่อยมีละเสื่อมโทรมอาจจะด้วยสภาวะแล้งด้วยแล้วก็ต้นไม้มีปัญหาขาดสารอาหารอะไรหรือเปล่าวันนี้ทีมงาน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง โดยดรกรดรกร Sukkasem นะครับก็เข้ามาดูแลนะครับภาพจะได้เห็นว่าณตอนนี้นะครับ ต้นมะขามเนี่ยอยู่ในสภาพค่อนข้างไปทางเสื่อมโทรมนิดหน่อยนะครับครับหลังจากนี้เราจะเริ่มทำการดูแลณปัจจุบันนี้นะครับถ้าเกิดว่าจะเห็นโดรนได้ยินเสียงโดรนน้องเอ่อผู้บังคับบินกำลังทำงานอยู่ ในละอองที่ปล่อยลงมานั้นคือสาร อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ผสมกับน้ำเปล่าเพียงอย่างเดียวนะครับเราไม่มีสารตัวอื่นนะครับในการทำงานไม่มีสารที่เป็นอันตรายเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสบายใจได้ สารนี้มีประสิทธิภาพในการที่จะส่งเสริมให้พืชเนี่ยต่อสู้กับภัยแล้งได้นะครับ ต่อสู้กับสภาพอากาศหนาวได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะสร้างความแข็งแรงให้กับต้นตัวเองได้นะครับพี่สรันครับ หลังจากเห็นการทำงานของน้องแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาติดตามผลกันในครั้งต่อไปนะครับถ้ายังไงมีการเจริญ
ได้ครับ
หรือว่ามีการพัฒนาการยังไงของต้นไม้ก็อัปเดตให้เราก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมีช่องทางพูดคุยกันนะครับ
ครับผมครับผม ครับครับครับ
จะเห็นนะครับพี่จรัญเห็นว่ามีละอองตกลงมาเนาะ
ครับ
พี่พี่จรัญมีความรู้สึกว่าเอ้ไอ้ละอองแบบนี้มันมันจะทำให้ต้นไม้เรามันดียังไงได้มีความรู้สึกไหมครับ
มีครับมีอ่า
อ๋อ ก็ส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเออเราเคยใส่สารตัวอื่นนี่ต้องเทกันแบบเยอะๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับก็เป็นเรื่องธรรมดาครับตอนที่ผมเข้ามาทำงานใหม่ๆก็จะคิดอย่างนั้นแต่ว่าผมอยู่ใกล้ชิดกับท่านดอกเตอร์ผมจะเลยได้ข้อมูลได้ได้เห็นประสิทธิภาพนะครับและประกอบกับลงหน้างานจริงมาก็เรียกว่าเหนือใต้ออกตกไปมาหมดแล้วนะครับทีมงานก็เห็นนะครับเห็นจากหน้างานจริงนะครับที่ต้นไม้เนี่ยพัฒนาการอย่างเห็นได้ชัดและก็ยอมรับจากท่านเจ้าของสวนหรือผู้ดูแลสวนเนี่ยคือยอมรับจากบางคนก็ต่อต้านบ้างเริ่มต้นนะครับแต่พอเขาแสดงผลปุ๊บก็มีการยอมรับขึ้นมานะครับก็ ที่นี่เองแล้วก็เมื่อกี้ก็ได้ไปที่บ้านของอาจารย์วิคุณลุงด้วยเนาะก็มาไล่ๆกันเลยแล้วหลังจากนี้อีกประมาณหนึ่งเดือนทีมงานของเราก็จะมาติดตามมาเยี่ยมชมมาถ่ายทำนะครับก็เป็นเหมือนการมาดูแลกันด้วยนะครับ แล้วหลังจากนี้เนี่ยเมื่อเราฉีด ไอ สองห้าห้าหนึ่ง ไปแล้วโดยการใช้โดรนเนี่ย แต่เราอยู่ในสภาพที่เสื่อมโทรมเนี่ยถ้าเราต้องการให้เห็นผลอย่างเร็ว และให้ผลผลิตได้เร็วเนี่ยเราควรจะดูแลด้วยตัวเองแบบ ฉีดเขาเพราะว่าเขาเหมือนกับสภาพเขาป่วยเพราะฉะนั้นแล้วการดูแลมันจะไม่เหมือนกับต้นไม้ปกติ
ครับ
ครับผมก็เดี๋ยวการดูแลด้วยตัวเองเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวลองถามกับทีมงานดูว่าเราจะดูแลแบบไหนยังไงบ้างนะครับผม
ครับครับครับ ตอนนี้อยากให้ตรวจสภาพสารในดินเหมือนของอาจารย์วิว่ามัน
ก็ ได้ครับผมว่า
ที่มันโทรมอย่างนี้มันขาดอะไรไป
ได้ครับ
ไอ้ความเป็นกรดด่างแล้วมันมันมันดีหรือไม่ดียังไง
ครับผมได้ครับ
เป็นกรดมากเกินไปหรือเป็นด่างมากเกินไปหรือขาดสารอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวอยากให้ทีมงานตรวจสอบดู
ได้ครับผมเดี๋ยวผมจะให้ทางคุณใหม่นะครับเป็นผู้ตรวจสอบนะครับ
นะครับ
เดี๋ยวเราติดตามไปชมกันตรงนั้นเนาะครับครับผมครับ
ครับผม
ครับตอนนี้นะครับที่เห็นภาพนะครับคือต้นมะขามมะขามหวานสีทองนะครับของอาจารย์สรันนะครับที่จังหวัดอำเภอแพร่นะไอ้จังหวัดแพร่นะครับผม ก็นี่คือ สภาพก่อนที่ เราจะได้ ทำการฉีด อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับ ว่ามันเป็นประมาณนี้นะครับหลังจากนี้อีกประมาณหนึ่งเดือนเดี๋ยวเราจะมาติดตามผลนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับในในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงนะครับของต้นมะขามนะครับ ก็หลังจากนี้เดี๋ยวจะมีทีมงานนะครับคุณใหม่ก็จะได้ตรวจสอบนะครับวัดสภาพค่าดินนะครับว่า ค่าดินเนี่ยมันอยู่ประมาณไหนค่าความเป็นกรดเป็นด่างอยู่ประมาณไหนครับคุณใหม่ครับ
ครับสวัสดีครับ เอ่อณบริเวณนี้นะครับก็คือเราจะมาทำการตรวจสภาพค่าดินนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ เป็นการที่เรามาเยี่ยมเยียนเป็นครั้งแรกอยู่ที่อำเภอสองจังหวัดแพร่นะครับ ส่วนของอาจารย์สลันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการตรวจวัดสภาพค่าดินกันนะครับ ก็คือหลักๆนะฮะที่เราจะตรวจกันก็คือจะตรวจ วัดค่าความเป็นกรดเป็นด่างหรือค่า พี เอช นะครับ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นวัดค่าแร่ธาตุหรือความสมบูรณ์ของของแร่ธาตุ เอ็น พี เค นะครับในดินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับก็คือตัวนี้ เครื่องมือตัวนี้จริงๆแล้วโดยทั่วไปมันจะสามารถวัดวัดได้สี่อย่างเลยนะครับก็คือวัดค่าความชื้นในดินวัดอุณหภูมิวัดสภาพความสว่างแสงความสว่างของแสงในอากาศอย่างเงี้ยฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือใช้วัดค่า พี เอช ได้ด้วยส่วนตัวนี้ ตัวนี้จะวัดได้สองเรื่องก็คือวัดค่าความอุดมสมบูรณ์ของแร่ธาตุในดินแล้วก็ค่าวัดค่า พี เอช ได้ด้วยนะฮะตัวนี้ค่า พี เอช จะเป็นบอกค่าเป็นค่าแมนนวล ส่วนตัวนี้จะเป็นวัดเป็นค่าเป็นค่าดิจิตอลเป็นตัวเลขออกมาเลยว่าค่า พี เอช เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ก่อนก็คือ หลังจากที่เราได้เสียบอุปกรณ์ไปไปในดินนี้แล้วเราจะทิ้งไว้ประมาณสักสามนาทีฮะให้ค่ามันเสถียรก่อนนะฮะตอนนี้ครบแล้ว ค่าตอนนี้ออกมาอยู่ที่ค่า เจ็ดจุดศูนย์ นะครับค่า เจ็ดจุดศูนย์ เนี่ยโดยปกติแล้วถ้าโดยทั่วๆไปเราจะบอกค่า เจ็ดจุดศูนย์ เจ็ดจุดศูนย์ เป็นค่าที่เป็นกลางนะฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วนะ ค่าทางสถิติทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็คือว่าถ้าสำหรับต้นมะขามแล้วนะฮะ จะค่าค่า พี เอช ที่เหมาะสมจะอยู่ในระดับ สี่ถึงห้า นะครับอ่าทีนี้ก็คือ อ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันก่อนส่วนตัวค่าแร่ธาตุความสมบูรณ์ของในเอ่อค่าความสมบูรณ์ของแร่ธาตุ เอ็น พี เค ในดินนะฮะตัวเนี้ยจะบอกเป็นค่าแมนนวลก็คือเป็นลักษณะเป็นหยาบๆออกมาเป็นช่วงอะครับก็คือถ้าสีเขียวล้วนๆอย่างเดียวเนี่ยทางซ้ายมือตรงเนี้ยนะฮะ ถ้าสีเขียวอย่างเดียวตรงเนี้ยจะบอกว่าค่าแร่ธาตุเนี่ยเป็นค่าที่น้อยเกินไปมีมีค่าแร่ธาตุน้อยเกินไปถ้า ไปฝั่งสุดขวาสุดเนี่ยเป็นสีแดงอย่างเดียวเนี่ยคือเป็นค่าแร่ธาตุที่มันมากเกินไปนะถ้าเป็นค่าที่เหมาะสมนี่จะอยู่ในช่วงกลางๆนะสีเขียวๆปนแดงๆนะตอนนี้เดี๋ยวเรามาจะมาสรุปกันแล้วนะฮะก็คือว่า ตัวค่าแร่ธาตุนะฮะอยู่ในช่วงที่มันน้อยเกินไปส่วนค่า พี เอช เป็นค่าที่อยู่ที่ค่า เจ็ดจุดศูนย์ นะครับก็บอกว่าค่า พี เอช เนี่ยตอนนี้ ค่าความเป็นกรดเป็นด่างในดินนะฮะเป็นค่าที่มันยังมากเกินไปนะฮะยังอยู่ในระดับที่ไม่เหมาะสมนะครับ ถ้าจะให้เหมาะสมต้องออกมาทางเป็นระดับความเป็นกรดก็คือให้อยู่ในช่วง สี่ถึงห้า นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือจะต้องปรับปรับในเรื่องค่าแร่ธาตุก็คือเสริมเสริมค่าแร่เอ่อให้มีค่าแร่ธาตุที่จำเป็น เอ็น พี เค ให้มันมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วก็คือจะมาสอดคล้องกับการใช้ผลิตภัณฑ์ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ของเรานะฮะ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ของเราเนี่ยจะมีสรรพคุณในการที่ว่าเอ่อช่วยนะฮะเอ่อ มันจะช่วยส่งเสริมเอ่อให้มีแร่ธาตุในดินได้ไงก็คือ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง จะเป็นการช่วยปรับเอ่อความเหมาะสมก็คือมันจะเป็นช่วยเอ่อ ปรับให้เอ่อในดินเนี่ยมีการเอ่อ ดูดซึมแร่ธาตุที่จำเป็นเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะฮะมันจะเป็นมันจะไป เอ่อช่วยเป็นในลักษณะของธรรมชาติของมันเองอะฮะก็คือปรับให้มีการดูดซึมแร่ธาตุได้ดียิ่งขึ้นเมื่อเอ่อเมื่อดินเนี่ยมีการกระจายแร่ธาตุได้ดียิ่งขึ้นเนี่ยก็จะปรับความเหมาะสมเข้ามาสู่ในระดับให้เหมาะสมกับตัวพืชนั้นๆนะฮะถ้าเราใช้การ ใช้อย่างต่อเนื่องนะฮะมันจะเรียนรู้แล้วมันจะปรับสภาพของมันเองตัวค่าความเป็นกรดเป็นด่างเหมือนกันก็คือใช้หลักการเดียวกันมันจะเอ่อ ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นลักษณะไปเอ่อ เอ่อเช็คสภาพแร่ธาตุหรือความเป็นกรดเป็นด่างเนี่ยแล้วสุดท้ายเนี่ยนะฮะมันจะปรับระดับความเหมาะสมนะฮะการดึงแร่ธาตุต่างๆความเป็นกรดต่างๆเนี่ยให้เข้ามาอยู่ในระดับที่เหมาะสมกับตัวพืชนั้นๆนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นหลักการของการใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ที่มันเราถึงบอกว่าการใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เนี่ย มันจะใช้แล้วแล้วมันจะช่วยปรับ สภาพค่าดินให้ดีขึ้นได้อย่างไรนะครับนะครับ
กี่เดือนกี่สัปดาห์
อ่า
สมมติว่าเราพ่นวันนี้
ครับผมเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ฟังคุณใหม่ได้พูดถึงสภาพดินและพอดีคุณเอ่อพี่สลันอาจารย์สลันเนี่ยมีข้อสงสัยว่าในในในอาการต้นไม้ที่เป็นประมาณนี้เนี่ยเราควรจะดูแลยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ดีมากเป็นคำถามที่ดีครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะช่วยอย่างที่คุณใหม่บอกตอนนี้การดูแลเบื้องต้น สภาพขาดแบบนี้เนี่ยคือเราใช้ อาร์ ดี เนี่ยในการผสมตามสัดส่วนตามข้างแพ็กเกจเลยนะครับ ห้าซีซีกับน้ำยี่สิบลิตรเท่านั้น สามวันครั้ง ในช่วงแรกๆนะครับสามวันครั้งไม่น่าจะเกินหนึ่งเดือน ครับหลังจากนั้นจะเห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจนเราก็จะยืดเป็นเจ็ดวันครั้ง เจ็ดวันครั้งก็ประมาณไม่เกินสอง สองเดือนหลังจากนั้นเนี่ยก็คือแค่เอ่อ เท่าไหร่ดีอ่ะสองอาทิตย์ครั้ง แค่นี้เองครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรแล้วแต่ชัดเจนมาก ก็อย่างที่อาจารย์เข้าใจว่ามันอยู่ในสภาพที่เสื่อมโทรมนะเหมือนคนป่วยต้องดูแลพิเศษหน่อยช่วงแรกจะต้องดูแลทีๆหน่อยนะครับถ้าเราต้องการให้เขาฟื้นตัวเร็วนะครับ แล้ว อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เนี่ยจะมีประสิทธิภาพสูงเมื่อ ไม่ใช่ว่าเราพ่นฉีดไปแล้วปุ๊บฝนมาจะมีการสลายเหมือนตัวยาบางตัวไม่ใช่ครับเขากลับแตกตัวได้ดีในน้ำอีกเพิ่ม มวลให้กับจุลินทรีย์ในดินเมื่อจุลินทรีย์ในดินมีมากพอเนี่ยเขาก็จะไปช่วยย่อยสลายแร่ธาตุในดินเมื่อแร่ธาตุในดินถูกสลายเนี่ยเหมือนสารอาหารที่ถูกสลายและพร้อมดูดซึม รากก็จะดูดซึมและจะไปเสริมให้โครงสร้างทั้งหมดเขาแข็งแรงเมื่อทุกอย่างแข็งแรงปุ๊บเขาก็จะหยั่งลงไปให้หาธาตุอาหารได้มากขึ้นไปอีกนั่นเป็นเป็นวัฏจักรเลยแต่นี้ก็คือหลังจากนั้นพอเขาอยู่ได้ปุ๊บเราก็เหมือนคนที่แข็งแรงแล้วก็ไม่ต้องดูแลกันมากดูแลพอประมาณอะไรประมาณนี้ครับผม
ใช่ ครับผม ผมเข้าใจแล้ว
จะเป็นอย่างนั้นครับ
ครับครับครับพอเข้าใจแล้ว
ครับ ครับผม นี่ก็เป็นข้อคำถามที่ดีเพราะว่าถ้าบางคนไม่สนใจจะดูแลจะไม่มีคำถามแบบนี้ครับผม
<laughs>
ก็ทางทีมงานของท่านดรกรก็รู้สึก ยินดีนะครับที่ได้มาดูแลเพราะว่าท่านดรกรมีนโยบายมีความมุ่งหวังว่าอยากให้เกษตรกรไทยนะครับมีความสุขกับการได้ ปลูกสวนไร่ของตัวเองไม่ว่าจะสุขทางกายที่ได้มีผลผลิตมากมายหรือสุขทางใจได้เห็นต้นพืชตัวเองออกดอกงดงามทุกอย่างครับเป็นโครงการดีๆของท่านดรกรนะครับ
อ่า
วันนี้ทีมงานของเราก็เดี๋ยวต้องไปทำงานต่อที่อื่นครับผม
เชิญครับอ่าเดี๋ยวทานทานก๋วยเตี๋ยวกันก่อน
ก็ ก็ขอบคุณมากครับโอ้โห
<laughs>
แล้วก็เดี๋ยวผมเราจะลากันในช่องดรกรนะครับเราลาไปด้วยกันเดี๋ยวเราไป
ครับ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 
ผมขอฝากท้องกันวันนี้นะครับ
ได้ครับได้ได้ครับได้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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับวันนี้ก่อนครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณทีมงานด้วยนะครับ
ครับผมครับ
ท่านดรกรด้วย
ครับผมครับยินดีครับ
ครับ ครับ ยังไม่รู้จักหน้าค่าตาได้ยินชื่อก็อ่าครับผม
เดี๋ยวได้เจอท่านแน่นอนครับได้เจอครับผม
ครับครับครับขอบคุณมากนะครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
เรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับผม
เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา